สวัสดีจ้าพี่น้อง เตรียมตำบักม่วงพี่น้อง ตำมะม่วงนะคะ กินของหวานแล้วก็อยากของส้ม โอ้ บักพริกแห้งมันตำยากแท้เนาะ มันบ่กรอบไง ตากแห้งไว้กรอบๆ ใส่กระปุกไว้ โอ้ เอาไปตำข้างล่างก็เด้อพี่น้อง ออกแต่นำคอนเทนต์เนาะพี่น้อง ตำมะม่วงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ใส่มะม่วงเข้าไป หอมแดง ใส่น้ำตาล หลายแน่ มะม่วงส้ม ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายๆ ใส่น้ำปลา โอ้ แกะน้ำปลาร้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่น้อ ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ แซ่บ เปรี้ยวๆ หวานๆ พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากนำ ใส่กะละมังนี่นะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปวีดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ